สมเด็จวัดระฆังท่านผู้ชม นี่รุ่นบิณฑบาตท่านผู้ชม นี่คนเฒ่าคนแก่แบ่งปันให้ท่านผู้ชม นี่รุ่นบิณฑบาต หาดูได้ยากท่านผู้ชม นี่รุ่นบิณฑบาต ถ้าผู้เฒ่าคนแก่บอกว่า หลานเอ้ย ไม่มีอีกแล้วนะ ท่านบอก รุ่นบิณฑบาต ท่านบอกว่า ท่านไม่มีตังค์เลยเอาแบ่งปันให้ท่านผู้ชม ท่านบอกว่ารุ่นบิณฑบาต ทำไปแจกไป แจกครั้งเดียว คนนี้ได้แกก็รู้ว่าให้ ท่านผู้ชมนี่ สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม นี่สาย Jamlong 062 636 3451 สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม ตัดชิดไปท่านผู้ชม นี่ของโบราณ ตัดชิด สมเด็จวัดระฆังหลังกระดานท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลก เป็นองค์ครูแล้วท่านผู้ชม แขนจะร่อน หลุดร่อน ทำเป็นธรรมชาติท่านผู้ชม พระธรรมชาตินี่ พระองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากท่านผู้ชม หายไปแล้ววันหนึ่ง ไปหาเจอท่านผู้ชม อธิษฐานว่า ขอให้เจอ ขอให้หลุดออกจากสร้อยท่านผู้ชม มีปาฏิหาริย์มาตกไปในแม่น้ำท่านผู้ชม ในคลองอะ ไม่รู้จะจุดไหนท่านผู้ชม อธิษฐานจิตใจจับขึ้นมาได้ท่านผู้ชม นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ นี่เกศท่านผู้ชม เกศเรียว เรียวเล็ก เอียงซ้ายท่านผู้ชม นี่พระแท้นะท่านผู้ชม นี่สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong 062 636 3451 จบเพียงเท่านี้ สวัสดี